ครับวันนี้ก็ตามคำขอนะครับตามคำขอหลายๆคนนะครับ
ครับก็สวัสดีครับ
ที่ยังคิดถึงสวัสดีน้องชัดชัยและพี่สมุทรนั่งอยู่ทางนู้นนะครับ
วันนี้คนสุรินทร์ทีวีก็มา
คนสุรินทร์ทีวีก็มานะครับ
นะฮะในส่วนของช่องความเชื่อก็มา
อ่า ช่องความเชื่อก็มานะสุรินทร์ทีวีนะครับ
แล้วก็พี่นิวก็มา
ก็วันนี้ตามทุกคนที่ต้องการอยากจะให้ผมมาหาใครแถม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 
แถมแถม
นะครับ นี่สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมนะครับ
เปิดหมวกอยู่หัวหน้าเปิด
ครับ
อ่า
หมวกดิ
มาเปิดหมวกจำหมวก
ตัดผมไหม
โอ้ยตัดผมใหม่สิโอ้นะครับ
ออกภาษาแล้วออกภาษาแล้ววัน
ออกภาษาแล้ว
ครับ
โกงผม
ไอ้แว่นแว่นดำแว่นดำอยู่มา แว่นดำ
แนะนำอยู่บ้าน
อยู่บ้านแว่นอยู่บ้านนะครับตอนนี้บรรยากาศที่นี่ฝนน่าจะมาลมแรงนะครับพายุอะไรโดไม่พูดครับ
ครับ
พายุอหย่างเขาว่าพายุอหย่าง พายุเขาบอก
อายุยัง อายุเก้าสิบนี่
ครับ
พายุหามหด
หมดทำหมดที่ยังหมด
อายุหามหด
ทำหมด
ครับ อ่าเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันกับ พี่รินนะใครจำได้พี่ริน พี่รินเคยพูดว่าอะไรนะ อยากเจออาจารย์รง
ครับ
อ่าพี่รินจำได้อยู่เนอะอยากเจออาจารย์รงเรื่องงวดที่แล้วให้เลขไหน
ครับ
นะจำได้อยู่บ่
งวดที่แล้ว
ครับให้เลขหยัง
ตัว เก้าแปด
สาม
สามเก้าแปด
สามเก้าแปด
ครับ
งวดที่แล้วให้สามเก้าแปด
ครับ
สามเก้าแปดถูกไหม
คือครับสองร้อย
ถูก ถูกสองร้อย
เออ
ไป
ครับ
ถูกสองร้อยเขาใจครบย่างหวดก่อนวันหนึ่งได้แกครบย่าง
เหรอ
จ่ายครบแล้วได้ซื้อโทรศัพท์ใหม่ครับ
เบ
เฮ้ยไหนเบิ้งเบิ้งเบิ้งโทรศัพท์ใหม่ก่อนเนี่ย
ย เอ้ ยตัวจับใหม่เงิน
เฮ้ยซื้อโทรศัพท์ใหม่นะครับโอ้โหนะครับแหมนะครับได้สองร้อย ได้เบิกตังค์หมดยัง
ครับ
เบิกเบิกตังค์หมดน่ะ
ยัง
ยังเบิกยังไม่หมดขออนุญาตนั่งกับพี่รินก่อนสัมภาษณ์คุยเรื่องหวยกันแป๊บหนึ่งนะครับ
ครับ อืม
มันจะเป็นที่ไหนนะครับ
เออ
เอากระเป๋ามาก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อนที่
จด
ขอขอเลขพี่ริน
ให้แกเล่ามาแกได้ที่ไปที่มาอยู่ได้มาจากอะไรนะพระอะไรนะ
เราก็ต้อง อ่า
พระน้อย
พระน้อย
พระน้อยพระน้อย
ครับ
พระน้อยอะไรพระน้อย
พระน้อยนี่พระน้อยนี่อยู่แถวไหนครับ
เดี๋ยวผู้มาแดงครับ
อ๋อแถวโคกไม้แดงนะครับพระน้อยแถวโคกไม้แดงนี่แหละ
พระน้อย หลวงพ่อเศรษฐีเรานี่บอก
ครับ
เออ
นอนไปดูที่ศิลาหรือว่าไงครับ
เข้าฝันเลย
เข้าฝัน
เข้าฝันเข้าฝันเลย พระน้อยไปเข้าฝันเลย
ครับ
จอน
โอ้เรื่องเลขที่งวดที่แล้วเลข สามแปดเก้านะครับสามแปดเก้าท่านผู้ชมนะครับ
แมน
ครับ
ถือไปสองร้อยผมเด้อ
งวดที่แล้วถูก
บอก
เพิ่นถูกสองร้อยแต่
บอกผู้ใดอ้อมบ้าน
ได้
ตอนนี้ก็
กับพ่อเชื่อ
เบิกตังค์หมดยัง
ตังได้ครึ่งหนึ่งแล้วครับ
ตังค์ได้ครึ่งหนึ่งแล้วครับ
เอาไป บอกมันมัน
ครับ
เออ
ตังค์ได้ครึ่งหนึ่งแล้ว
เอาใส่หมวกดิใส่หมวกใส่หมวกใส่หมวก
วัดโน้น ที่ไปซื้อ
ใส่ใส่หมวกก่อนคือ
เอ
แดงเบลเล่แดงเบลเล่
อ
แดงเบลเล่นะครับยุคสองสี่กับเก้า
ยามเก่ายามมันเก่าเพิ่นมีหยัง ยามันเก่านั่น
มีมีอะไรบ้างวันนี้ นะครับ
โอ้มีมีของในยามพร้อม
เออของขลังนี่นั่น
เดี๋ยว
เออ
ของหลายของอาจารย์น้อยสิ
ครับอาจารย์ไว้เก็บไว้อยู่บ้าน
อาจารย์น้อยเก็บไว้ถือบ้านไม่ได้ไม่ได้พกมา
นี่
ครับ
บ่ได้พกอาวุธมาวะเนี่ยฮะ
โอ้ไม่ได้ไม่ได้พกมานี่แล้วพกยังนี่
อ๋ออาจารย์น้อยบ่
บ่แม่นพกฮอดกาแฟมึงซ้ำอีกบ่
ไปไปไอ
เอ็มร้อยเปิดฝานี่มักครับ เอ็มร้อย
อัน อันนี้ไปไปกระซิบอาจารย์หน่อยมาย่างงวดนี่
ยังครับ
เนี่ยไปกระซิบอาจารย์หน่อยเนี่ย
ครับ
ได้เลขยังยังได้เลขยัง
ไอ้คือว่าคือ
ยังไม่ได้ครับเลข
ยังไม่ได้
แนมกล่องแนววะนะแนมกล่องแนว
เลขยังไม่ได้เดี๋ยวให้ไปขอกับอาจารย์น้อยก่อนนะ
ครับผม
เดี๋ยวผมจะให้ไปขอกับอาจารย์น้อยก่อน
ได้ได้เดี๋ยวพาไปไปเอาก่อนนอนหน่อยหน่อยที่ไหน
อ่า เดี๋ยวให้อาจารย์ลิ้นไปขออาจารย์
ครับ
ได้ว่าเขามาเข้าฝันบอกเขาว่ายังไงเล่าให้ฟังเนี่ย
น้อย
ที่มาเข้าฝันอยู่บ้านน้อยสแกกวัน
อ๋อืว่ายังไง
อ ม บ้านน้อยสแกกวน
มันแนมกล่องแนมกล่อง
ครับ
ว่ายังไง
เพราะว่า น้องชายผมไปบวชที่นั่น
อืม
พอสึกออกมา
อืม
แล้วพระอาจารย์ก็มาเข้าฝัน
อืมเรื่องเดียว
งวดนี้
เออ
ยังไม่ได้ฝันงวดนี้ครับ
อื
ไม่มันต้องมีตัวเลขก่อนแล้วนี่ต้องมีตัว
ม ต้องมีตัวเลขฝากกันบุญมาไกล
ก็ พอมีชอบแล้วครับ
อ่าพอมีโชคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับอย่าเพิ่งบอกครับอย่าเพิ่งบอกครับอย่าเพิ่งบอกครับ
เออเดี๋ยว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  คัดก่อน
เดี๋ยวแป๊บ
เออคัด
คัดก่อน
หนึ่งคัดก่อนนะ
ก่อนนะคัด
คัด
ครับคัด
ก่อน
คัด
ก่อน
อ่ะตัดตัด
คัดก่อน
แป๊บหนึ่ง
ตัดก่อนนะครับเอออย่าเพิ่ง
คัดก่อน
ก่อนจะได้เลขตัวนี้เดี๋ยวให้ชัดชัยไปเตรียมขันมาให้เดี๋ยวจะถวายเงินให้
บอกนะครับ
เออ
เออ อาจารย์ลินอายุหลายปานใดนะครับเนี่ย ฮะ
สี่สิบปี
สี่สี่สิบสี่ปีล่ะ
ครับ สี่สิบปี
อ๋อ สี่สิบปีล่ะ
ครับ
อ๋อ สี่สิบปีแล้ว นะครับสำหรับอาจารย์ลินนะฮะ คุณหาดอกไม้มาแล้ว
เดี๋ยวจะขอ
สิขอเลข
ขอขอธูปขอเทียน มีอยู่บ่ครับ
ถูกอันนี้ก็เป็นความเชื่อนะครับส่วนบุคคลก็ สำหรับคนที่ชอบและติดตามอาจารย์ลินเนาะในส่วนของผมแอดชัดแอดวัดแล้วก็ แอดสมุดด้วยวันนี้ก็มาสามช่องทางกันวันนี้เกาะติดอาจารย์ลินแล้วก็ก่อนอื่นแล้วจะจะให้ถูกให้แม่นก็น้ำใจเล็กๆน้อยๆเนาะ
สมุด เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราเอาธูป
จาก หลายๆท่านที่เอามาให้วันนี้ผมก็จะมีน้ำใจ ยกขันครูเนาะขันครูหมายถึงว่าการที่ให้มือหวยแล้วให้แม่นเราก็ต้องรู้จักการให้อาจจะเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากของทีมงานเองนะครับแล้วก็ เอฟ ซี หลายๆท่านที่ ได้ดูได้ชมก็ได้โอนตังสตุ้มสตังให้ค่าน้ำมูกน้ำมันในการเดินทางมา
อืม
ก็วันนี้ก็จะให้กับอาจารย์ลินเดี๋ยวไปหาธูปหาเทียนก่อนนะครับใจเย็นครับ
ครับ
ก็ได้แล้ว
ได้แล้วเอาไปเลยยกยกยกมาว่ายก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 
กากู้กาคาย เด้อครับก็ อย่างน้อยก็มาหาอาจารย์ลิ้นนะครับก็มีแนวฝากเนาะ
นี่ จะมีแนวฝากแน่ แน่ แน่ครับ
ครับ
ครับก็
อาจารย์ลินเพิ่นเหรอ
เล็กๆน้อยๆนะครับ วันนี้ก็
มาอะไร
มากับ อ่าทุกคน ที่สมุทร
ทีมงาน
แล้วก็น้องฉัดแล้วก็ผมนะครับ
เหมือนเดิม
ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็มาขอเลขกับอาจารย์รินเนาะหวังว่าจะเอาไปให้
ครับ
เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ว่าจะได้งวดนี้
ส่วน
อยากให้อาจารย์รินนะครับ อยากให้อาจารย์รินให้หวยอีกสักรอบนึง
เนาะ
อาจารย์รินสิเขียนเลยสิบอก
บอกครับ
งวดเมื่อกี้เรามาพุท
บอกเลยเนาะ อ่านะครับ
อ๋อ
พุทพุทโธ
อ่าเดี๋ยวก่อนนะครับอ่ะให้อาจารย์รินรับรับขันก่อนนะครับ
อ่ารับก่อนรับก่อนแล้วเรามาเล่าเราสอบถามกันรับกับรับนี่เออที่น้ำใจ
สาธุเออ
ก่อนนะครับรับก่อนนะครับ
น้ำใจ อ่ารับทานก่อนอาจารย์เดี๋ยวให้ถ่ายรูปครับไอ้แล้วเก็บเก็บเอาถุงมาเมื่อกี้เก็บค่าคู่ค่าค่ายเขาไปก่อนก็ได้
รับขันก่อนนะครับ นะครับ
เออยัดใส่ยามก่อนอ่ะยัดใส่ยามก่อน
เออนี่เพิ่นเตรียมมาแล้ว
โอ้ใส่บักถุงยางใหญ่เลยตัวเนี่ย
เด็ดเอานี่
โอ้ดีครับดีครับ
เออเอา นี่เอาไปเอาขึ้นให้มันแม่นแม่นมันหมานเด้ออาจารย์เด้อคือเก่าเด้อเอาเอาลองอธิษฐานเอา
เตรียมมาแล้ว
สาธุ
ไว้พรเด้อบัด
โอ้สาธุสาธุนะครับ
เออ ครับ
โอ้นะครับ
สาธุสาธุอ่าอ่า
มันนะครับ เด้อ
เอาแม่นแม่นคือเก่าเด้อ
มานเด้อ
แม่นๆเลยครับงวดนี้
เอาสามตัวตรงหรือสองตัว
เอาสามตัวตรงเจ็ดเจ็ดครับ สามตัวตรง
นี่อย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สามตัวตรงเจ็ดเจ็ด
ฮะ
เจ็ดสามตัวครับ
ฮะ
โอ้ยเจ็ดสามตัว
เจ็ดสามโตเลย
ครับ
โอ้
ปฏิหารแหละไปอันอันนี้คือบรรยายธรรมคือหวดบางหนึ่งไหนแม่น
อ่า
ครับ
แม่นบอกครับแม่นอีหลีบ่
แม่นนี่ครับ
ผมถามจะคือแม่นคักแท้เลขมันออกมาแล้วเรียกว่าจานว่า
ครับ งวดนี้มันสีออกเบิ้ลครับงวดนี้
งวดนี้สิออกเบิน
เลขมันเป็นยังไงวิเคราะห์ให้ฟังดู
วิเคราะห์คือว่าเลขมันสลับแล้วมันสีออกเบิ้ลอีกรอบหนึ่งจบ
มันสีสลับ
ครับ
อ่า
อันนี้บนหรือล่างนี่
อันนี้บนครับ
บน
มีบน
เจ็ด
ครับ
สาม
เจ็ดสามโต
ตัว
ครับเจ็ดสามตัว
ถ้า เอาเนี่ยเนี่ยชัดๆเด้อ
ครับ
นี่แนบเบื้องหน้ามั่นใจปานไหน
เจ็ด
เอา
สามโต
เจ็ดสามโตเลย
ครับ
ครับ
คืออีหยังเจ็ดสามโตนี่
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อืมแบบไหนล่ะ
คือจังไหนเจ็ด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 จังสิบ่
เลข เลขครึ่งครับ
เจ็ดเจ็ดเจ็ดจังสิบ่
ครับผม
โอ
เอาครับเอาเอาไป้ฟังกันเอาไปฟังกันเอาจับกันเอาเพิ่นบอกว่าเจ็ดสาม
เอาไปฟังกันเอา เจ็ดสามโต
โต
โตเบ้า
เจ็ด
เออ
ซาซาก็ได้
สามโต
เจ็ดสามตัว
เออแค่นั้นแหละเบ้าซาซาเขาบ่เข้าใจ
เอ อเจ็ดสามตัว อ่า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 
เออ เพิ่นก็เออ
มีมีล่างบ่
มีมีองค์มีหยังบอกครับอาจารย์
มีมี มีเลขล่างไหมมีเลขล่างไหม
เออเอาเก็บกาคู่ค่ายเลย
เออเลขเลขสองโต้เนี่ย
เก็บล่างว่าละปากเลขล่างเนี่ย
อาจารย์ขอเลขสองโต้นะครับ
เลขสองตัวก็เจ็ดแปดครับ
อืม
เออ
ฟันทุ่งจักเปอร์เซ็นต์
ครับ
เจ็ด
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เจ็ดแปด
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ถ้าถืออยากได้หยังนี่ถ้าถือนี่
ครับ
อยากได้หยัง
ถ้าซื้องวดนี้ว่าสิซื้อมอเตอร์ไซค์ไหมครับ
โอ้
อยากได้มอเตอร์ไซค์ไหม
มอเตอร์ไซค์เลย
ครับงวดวันนึงฝันได้อยากได้โทรศัพท์ได้แล้ว
โอ้นะครับ ได้แล้ว
โอเค
โทรศัพท์ก็ได้แล้ว
ครับ
เสียเอาโทรศัพท์
ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์เก่าอหย่างทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์เก่า
เดี๋ยว อาจารย์ลินก่อนจะมาวัดเนี่ยอาจารย์ลินขี่รถอะไรมา
นั่งรถอะไร
นั่งรถอะไรมา
ครับ
รถหยังอ่ะ
เนี่ยมามานี่
ที่
ใครไปรับมาใครไปรับมา
ทีแรกตอนนี้ก็รถเก๋งไปหับมาครับ
โอ้โห
โอ้โอ้นั่งรถเก๋งไหมครับอีก
เอ้ ยนั่งรถเก๋งก่อนนั่งรถเก๋งก่อน
โอ้
ครับ
ว่าอาจารย์
โอ้ยอยากเบิ่งป้ายรถเก๋งเด้นี่ที่ไปนั่งมานี่
อด
เอาไปรถเก๋งบอกก็ได้
อ่ะ ให้อาจารย์ลินพาไป ส่องรถเก๋งที่นั่งขับมาเมื่อกี้
เออ
ครับได้ครับ
รถไหนอ่ะพาไปเบิ้งดิ
พาไปเบิ่งป้ายเบิ่งมันสิจังไดมันเป็นเลขตัวใดหนออยากเห็นเด้นี่รถ
อ่ะอ่ะ ครับ อันนี้พาไปเบิ้งไงรถคันไหนดิ
นะ
ไปไปเดี๋ยวไปเบิ่งไปเบิ่งอ่า
เก็บเก็บสยามก่อนวะน่ะอาจารย์
อาจารย์ลินนะครับ ขี่รถเก๋งมา
ขี่รถเก๋ง
ให้น้องชัดชัยไปรับนะครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูป้ายทะเบียนรถสิ
ไปดูไปดูไปดูเขานั่งรถเก๋งได้มาเมื่อกี้นะครับ
ป้ายทะเบียนรถสิมันเป็นอะไร
มามาเอาไป
ฮะคันไหนพามาครับ
เป็นยังไงไว้
ฮะ
บ่
ใส
เอาไหนไหนไหน
เลขท้ายครับ
นี่วะ
อ่า
เลขท้ายตัวนี้ครับ เลขท้ายเอาตัวเดียว
บ่
ตัวเดียว
ครับตัวเดียวเลขแปดครับ
อ๋อ
แปดบ่
ตัวเดียวเลขเป็ด
ครับ
เลขวิ่งบ่นี่มันวิ่งมาเด่น
เจ็ดเป็ด
ครับ
เลขมันวิ่งมาเด่น
อืม
แต่ว่าตอนนั้นคือว่าฝันเกี่ยวไหนนี่แม่ตะเคียนกับมันศิลาอยู่หม่องนี้ล่ะ
อ๋อ
ให้พี่ลิ้นพาเบิ่งศิลาบ่พา
นี่ครับ ไปครับมึง
ให้เห็นเลขมันศิลาบ่
ให้อาจารย์ลินไปบอก หลวงพ่อที่นี่ดีกว่า
โอเคเนาะ
งอ
โอเคโอเคหลวงพ่อเศรษฐีเราเพิ่งสร้างเสร็จ
เออ หลวงพ่อเศรษฐี
ยังไม่เสร็จก็ยังขาดนะครับ
หลวงพ่อเศรษฐี
ส่วนนี้เดี๋ยว
เอา อันนั้นตะเคียนมันนั่นเยอะๆนะ
โอ้
อ่า ยังครับ
อาจารย์ครับ หลวงพ่อหลวงพ่อเศรษฐีที่เพิ่ง ทำพิธี เหรียญรุ่นแรกเนาะ
สาธุ
ก็เหรียญรุ่นแรกก็โดนเลยสามตัวโต๊ดเลย
สามตัวเลย
สามตัวโต๊ดเลยนะครับในส่วนนี้นะ
ให้แม่ตะเคียนนี่บ่อ๋อ
แม่ตะเคียนเขาก็หลายคนนี่บอก
อ่า
ศิลา
ตะเคียนโอ้เรามาส่องศิลาเก่า
เป็นศิลาเก่านะครับเป็นหินศิลาเก่า
บ่
อืม
ขอ ให้หน่อย
ครับ
อาจารย์ลินเอามองให้หน่อยครับ
ฝันบ่ฝันบ่
อาจารย์ริน
ครับฝัน
ฝัน
มองให้หน่อยครับ
ฝันนี่หยัง
มอง
ฝันเจ้ากับเลขครับ
บ่
อ๋อ
คือบอกแบบบ่มียับยั้งเลยฟันธงทันทีเลย
ครับผม
บ่
ขอสามตัวใหม่ที่ให้
มันสิมีเบิ่นนี่เลย
เราอยู่หน้าพระตรงนี้แล้วให้ท่านได้ยินทั้งทั้งพระ
นี่นะหลวงพ่อเศรษฐีเนาะ
ทั้งลูกพ่อทั้ง
เพื่อ
ครับ
นี่เนาะ
จะได้ร่วมสร้าง
เนาะ
อยากจะสร้างบ่อยากจะสร้าง
ทั้งหินศิลา
อยากที่ทางครับ
ซอยพระพระอาจารย์พระอาจารย์อยู่นี่เพิ่นชื่อหยังพระอาจารย์น่ะ พระอาจารย์หยัง
พระอาจารย์น้อยครับเดี๋ยวนี้
โอ้พระอาจารย์น้อยที่เพิ่นสร้างเหรียญอันนั้นเด้เทวดาน้อยอันเด้
อืม
เออ
ครับ
เออ
อาจารย์เปิ้น
แม่นที่ที่เพิ่นสร้างอัน
แต่ว่าซื้อแค่อาจารย์น้อย
หลวงพ่อเศรษฐีรุ่นเทวดาน้อย
ครับ
เออถ้าเบิ่งในคลิปย้อนหลังไปนี่สิฮู้เด้อครับเด้อผู้ใดอยากเช่าบูชาเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ส่งเลย
อ่าที่นี่ไม่มีการส่งให้นะครับ
ไม่มีส่งเพราะว่าบางครั้ง
อ่ะผมจะอยากให้พี่รินน่ะย้ำตัวเลขสามตัวเมื่อกี้
นะ
ครับ
เลขอะไร
เลขเจ็ดเจ็ดครับ
มาฟังใกล้ๆเอาเจ็บ
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
ครับสามตัว
เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดสามตัว
สาม ตัว
ครับผม
เจ็ด สามตัว
แกบอกว่าเจ็ดเจ็ดสามตัว
ครับสามตัวตรง
เนาะ
อ้าวแล้วพูดช้าๆพูดจะว่าไงนะเจ็ด
เจ็ด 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 สามตัวตรง
อ๋อ สามตัวตรง แล้ว สองตัว
สองตัวเจ็ดแปด
เจ็ดแปดมั่นใจครับ
ครับผม
แล้วเลขเลขเลขวิ่ง้ให้อะไรนะ
โอ
จำได้ปะ
มี มีอยู่บ่
นี่ครับ
มีเลขวิ่งไหม
เลขวิ่งตัวเดียวเลขแปดครับ
เล็ก
อื
เลขวิ่งเลขแปดตัวเดียวนะครับ
ม ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ
ผม
ครับ
เออ
ขอบคุณ
โอเค
ครับครับ
หลายๆเด้อขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณเอฟ ซีครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นี่นี่ เราพูดอยู่หลังหลวงพ่อเศรษฐีเลยนะ
โอ้ หน้าหน้าหลวงพ่อเศรษฐี
ครับเออ หลวงพ่อเศรษฐี
นะครับ
เออ
นะใครดูแล้วอาจจะรวยเป็นเศรษฐี
ที่ อ่าอาจจะรวยอาจจะเป็นเศรษฐี
กับพี่ลินได้
ให้พี่รินแนะนำอยากให้คนมาเที่ยวที่นี่ที่นี่
ปังๆ อันที่วัดนี่
อ่ายก
สถานที่
ยกมือไหว้ด้วยเดี๋ยวท่านผู้ชมนะยกมือไหว้ท่านผู้ชม
อ่า
อืม
ครับผม
เออ
อันนี้บ้านโคกไม้แดงหัวกระสังครับ
เน
ครับ
อืม
อะวัดอะไรวัดอะไรที่นี่วัดอะไร
วัด ไม้ โคกไม้แดง
บ่
ตำบล
ตำบลหูทำนุบ
อำเภอ
อำเภอประคำ
ครับ
มีอะไรดีที่นี่
มีพระ แล้วก็ มีสระใหม่ที่จะ ทำอยู่ครับ
อืม
แต่ยังไม่เสร็จเนาะ
ก็มีห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำทำเป็นรูป
ครับ ครับ
ต้นไม้
ครับผม
เนาะแล้วก็มีสถานที่ที่นี่ก็มีที่ท่องเที่ยวเยอะแยะเนาะ
ครับ
อ่ะก็ขอบคุณท่านผู้ชมหลายๆนะครับขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามชมกันและก็ยังอ่า
ครับ
เฝ้ารอเลขจากพี่รินหรืออาจารย์รินคนเดิมนะครับที่งวดที่แล้วให้เลขอะไรงวดที่แล้ว
เหมือนเดิม
งวดที่แล้ว แปด เจ็ดสามใช่ไหม งวดที่แล้วใช่ไหม
สามแปดเก้า
แปด สามแล้ว
ฟันธงฟันธงบอก
งวดที่แล้วให้ยังเกาะ
เออ
อาจารย์ลองเจกันด้วย
งวดที่แล้วให้ให้ยังเกาะบ่ได้ยินผมบ่ได้ยินวันหนึ่ง
งวดที่แล้ว
บอกไปสามสองหนึ่ง
งวดที่แล้วให้
อะไร
ให้เอาไหม
ตีมเล่นตัวดิ
บ่อะไร
ก็ติดแหละ
เอาสาเอาไหม
จำได้ไหม จำได้ไหม
งวดที่แล้วงวด
เอ๊ะหลวงพ่อ
งวดที่แล้วให้
ที่แล้ว
ก็ยิ้มเด้หลวงพ่อก็ยิ้ม
ให้ให้เลขอะไร
งวดงวดที่แล้ว
หลวงพ่อก็ยิ้ม
เฮ้
งวดที่แล้วอะไร
งวด งวดที่แล้วยังเกาะ สามสองหนึ่ง
สามสองให้
ไอ้
เห็นบ่สามสองหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่อ้า
งวดที่แล้ว
ไอ้งวดบ่ไอ้งวดที่ถือสองร้อยนี่แหละงวดที่ถือสองร้อยนี่
กับงวดนี้ ครับ
งวดจะถือสองแล้วไอ้
คือหยัง เรียกอีหยังงวดถือมึงนึงนี่
ทุกนี่ทุกนี่ทุก
ถือสองร้อยเลย
แปด
สองร้อย
ฮะ
แปดเก้าสามบ่แม่นบ่
เออนั่น
แปดเก้าสามบ่
แปดเก้า
แหละ
แม่นแล้ว
ครับ
สามบอแมนบ่
ครับ
ครับ
เออ
อ่า
ผม
งวด
เอองวดนี้ได้สองร้อยคูณสองร้อย
งวดที่ งวดที่ได้สองร้อยเนี่ย
เออ
เลขที่ได้มาเลขอะไร
ครับ
เลขหยัง
เออ
แปด
เออ
เก้าสาม
เออ
โอ้
สามโอเค
เอาโอเค
โอเค
นี่ครับ
นะครับ
โอเค
ผมคุณผู้ชมครับ
โอเคแปดเก้าสามนะครับ
ครับครับ
นี่ละ
สองร้อยบาทได้โทรศัพท์ใหม่แล้วได้
ต้อง
แกจะเอามอไซค์
งวดนี้จะเอามอไซค์งวดงวดนั้น้ได้มาแล้วนะครับได้
โอ
เออ
มาแล้วแปดสามเก้าได้โทรศัพท์
ครับ
อ่า
ได้โทรศัพท์แล้วเดี๋ยวมอไซค์มอไซค์ดิ
เขาจ่ายเพิ่น จ่ายครึ่งหนึ่งคือเก่าเด้
มื้อนี้ จ่ายครึ่งหนึ่งเหมือนเดิมจ่ายครึ่งหนึ่ง
เออ
ครับ
เหมือนเดิมนะครับจ่ายครึ่งหนึ่งเหมือนเดิม
อ่า แล้วงวดนี้งวดนี้เอา
งวดนี้จะออกมอเตอร์ไซค์
บ่อยากได้มอไซค์หยังรุ่นไหนรุ่นไหน
มอเตอร์ไซค์
ครับ
บอกให้ฟังหน่อย
รุ่น เจ อาร์ ครับ
เจอาร์
ฮะ
โอ้โห
เดี๋ยวเศร้าขายแล้ว
เศร้าขายเลยสิ เราเรามักของเก่าเลย
หลุนหลุนมันหลุนมันเก่าเลย
มักของเก่าครับ
มาของเขา
คือบ่เอาวิบากมากมากไปเก็บเห็ดบ่แม่นบ่
อ๋อเจ็บเผ็ดทางก็สะดวกดีเดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้วิบากไปครับ
เอ้ย
เออ
ถนนดีหมดแล้ว
บ่
ครับ
ถนนดีหมดแล้ว
ไปจากกิโลนี่เดี๋ยวก่อน
ปรับปรุงใหม่แล้ว
บ่
โอ้ปรับปรุงใหม่แล้ววิ่งได้ดีเนาะอะไรครับ
อ๋อนี่คือพี่เพิ่นเป็นทหารเก่าดิแม่นทหารเก่าบ่
ครับ
ดูสุด
บ่อยู่กองร้อยไหนเด้อนี่พุ่นน่ะ
ครับอยู่บ้านนูนครับ
โอ้อยู่บ้านโน้นเด้นี่
โอ้ดูเสื้อดูเสื้อเพื่อน
อยู่เสื้อเพิ่นแต่ว่า
โอ้บ่ธรรมดาเลยนี่
โอ
ธรรมดาเลยครับธรรม้ดาเสื้อเพื่อนนี่
อืม
นี่ครับ
ธรรมดาเลยครับโอ้เออครับ
เสื้อเพิ่นเนาะ มีมีบัตรมีหยังเรียบร้อยแม่นบ่ใบซื้อนั่น
ครับ
โอ้มีใบซื้อพร้อม
นามสกุลนี่บ่ธรรมดาเด้ออมสินนั่นเด้นี่
ก็
ก็หลังจากนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขอบคุณอาจารย์รินละกันเนาะก็ปิดคลิป
อ่าก่อนจะไป
ครับ
ขอบคุณทุกคน
อ่า
ย้ำอีกครั้งกับเลข
อ่า
ก็
พิรินอย่าลืมซื้อบอกบอกอย่าลืมซื้อด้วย
เลข เลขงวดนี้อย่าลืมซื้อเจ็ดเจ็ดนะครับ
มือยังจำได้ดี
อ๋อ
และเลขอะไรอีก
ครับ
โอ้มักแห้งคักเนาะ
เจ็ดสามตัววางซี
เจ็ดสามตัว
เออ
เออเลขข้างล่างไอ้
แล้วก็
สองล่างข้างล่างล่าง
ข้างหลังก็
ข้างล่าง
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดวิ่ง
ยังได้
วิ่ง
ถ้าวิ่งเลขเดียวก็คือเลขแปดครับ
โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอด
ขอบคุณอาจารย์ลินครับขอบคุณครับขอบคุณสำหรับการติดตามรถ
ครับอาจารย์ลินสิไปใส่ต่อนี่
แล้วครับไปไหน
พาไปส่งเดี๋ยวจะพาไปส่ง
สิสิไปใส่ต่อนี่
จะไปไหนจะไปส่งบ้าน
ครับ ย่างกลับบ้านก็ได้ครับไว้นะ
โอ้ยโอ้ยจะย่างครับ
ฮะ
ย่างกลับก็ได้ครับ
บ่
สิย่างกลับบ้าน
อ๋อเดี๋ยวสิพาไปส่งเดี๋ยวจะเอารถเก๋งไปส่งเดี๋ยวลาพระอาจารย์ก่อน
ครับ
เออเดี๋ยว
ว่าเดี๋ยวสิเขาพาไปหาจิบให้พร้อม
ไอ้ยังเบิ้งไอ้ยังนี่นาฬิกา
อ๋อจะไปหาเก็บเห็ด
มึงนาฬิกาครับมึงนาฬิกา
นี่โอ้นาฬิกามันจักโมงนี่เด้อเด้อเบิ่งก่อน
สี่โมง
อันน่ะ
เออ
สี่โมงสี่โมง
ว่าเพิ่นจะพาไปเก็บเห็ดเพิ่นจะพาไปเก็บเห็ด
โอ้
ครับ
โอเคครับ
พี่รินแกจะไปเก็บเห็ดโอ้บายบายครับ
bye bye ลาก่อนท่านผู้ชมก่อนเดี๋ยวงวดหน้าตามกันไหม
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณ
ขอบคุณหลายๆอาจารย์
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ
ลินขอบคุณหลายๆครับ
ครับขอบคุณครับโชคดีครับอาจารย์
ขอบคุณหลายครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ